ผู้คุมคลั่งสวมวิญญาณเพชฌฆาตรัวอูซี่ถล่มผู้ต้องขังตายคาเรือนจำอย่างทารุณเหยื่อกระสุนติดยาเสพติดจนสติไม่สมประกอบพูดจาด่าทอบุพการีผู้คุมผู้คุมเลือดขึ้นหน้าโดดคว้าทูตสังหารรัวถล่มใส่หมดแม็กจนร่างพรุนต่อหน้าเพื่อนผู้คุมหลังก่อเหตุมอบตัวต่อผู้บัญชาการเรือนจำก่อนจะส่งมอบตัวให้ตำรวจและได้รับการประกันตัวในทันทีเรื่องราวตำนานคดีดัง ผู้คุมโหดรัวอูซี่หมดแม็กดับสยองคาคุกจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เหตุการณ์ผู้คุมเหี้ยมรู้แก่อำนาจบันดาลโทสะสวมวิญญาณศาลเตี้ยรัวอูซี่ยิงถล่มเด็ดชีพผู้ต้องขังตายคาเรือนจำถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อช่วงสายวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ร้อยตำรวจตรีประพันธ์ศักดิ์จันทร์สิริร้อยเวรสภ.เมืองหนองคายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ร้อยเวรสภ.เมืองหนองคายเปิดเผยว่าเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีค่ำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ผ่านมารับแจ้งเหตุยิงกันตายในเรือนจำจังหวัดหนองคายจึงรีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นก่อนรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสรศักดิ์เย็นเปรมผู้กำกับการสภ.เมืองหนองคายและกำลังอีกจำนวนหนึ่ง เมื่อเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุพบนายปราโมทคลองแก้วผู้บัญชาการเรือนจำหนองคายกับนายกิติพงศ์สภอาสารองผู้บัญชาการเรือนจำยืนรออยู่ที่ด้านหน้าเรือนจำพร้อมพาไปตรวจที่เกิดเหตุซึ่งเป็นห้องขังเดี่ยวของเรือนจำเจ้าหน้าที่ถึงกับตะลึงเมื่อพบร่างอันโชกเลือดของเหยื่อกระสุนที่นอนตายอยู่ในห้องขังเดี่ยวมีคราบเลือดทะลักออกจากบาดแผลไหลนองพื้นส่งกลิ่นคละคลุ้งตรวจสอบตามลำตัวพบถูกยิงด้วยกระสุนปืนอูซี่เข้าตามลำตัวหลายนัดจนร่างพรุนบริเวณที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนอูซี่ซื่อสังหารถึงสิบปลอกหล่นเกลื่อนพื้นหัวกระสุนอีกหกหัวเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน ในเวลาต่อมาจึงทราบว่าเหยื่อกระสุนรายนี้ชื่อนายสุริยันมาลายุทธศรีอายุ ยี่สิบสาม ปีบ้านเดิมอยู่หมู่ห้าตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเป็นผู้ต้องหาคดีบุกรุกอยู่ในระหว่างฝากขังของสภ.ท่าบ่อ ส่วนมือสังหารโหดในครั้งนี้คือนายเสริมศักดิ์ฮิรันวงศ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ระดับสองของเรือนจำจังหวัดหนองคายและถูกควบคุมตัวส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนดำเนินคดีพร้อมกับปืนอูซี่ทูตสังหารและจากการสอบปากคำผู้คุมโหดนายเสริมศักดิ์ให้การรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือสังหารนายสุริยันด้วยมือตนเองโดยนายเสริมศักดิ์อ้างว่าก่อนเกิดเหตุกลับจะกินข้าวข้างนอกกลับมาเข้าเวรดูแลผู้ต้องขัง พบนายสุริยันยืนกอดลูกกรงด่าทอบุพการีของตนอย่างหยาบคายโดยไม่ทราบสาเหตุและไม่มีความเกรงกลัวในฐานะที่ตนเป็นผู้คุมเลยด้วยความโมโหจนขาดสติตนจึงวิ่งไปคว้าเอาปืนอูซี่ของเรือนจำมารัวยิงใส่นายสุริยันจนหมดแม็กเสียงดังกึกก้องกัมปนาทห้องขังหากกระสุนพุ่งเจาะร่างผู้ต้องหาเคราะห์ร้ายจนเหยื่อกระสุนล้มชักดิ้นชักงอตายคาที่เลือดทะลักท่วมร่างหลังก่อเหตุตนได้เข้ามอบตัวต่อผู้บัญชาการเรือนจำทันทีและหลังการสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาก่อนจะให้ประกันตัวไปในทันทีส่วนศพของนายสุริยันถูกนำส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลหนองคายก่อนที่ญาติจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดที่บ้านเกิดของผู้ตาย ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่เรือนจำนายหนึ่งว่านายสุริยันเหยื่ออาญาโหดนั้นเป็นผู้ต้องหาที่มีสติไม่สมประกอบและติดยาเสพติดมักมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คุมและผู้ต้องขังคนอื่นเป็นประจำตามประสาคนสติไม่ดีจนทางเรือนจำต้องแยกขังเดี่ยว ก่อนเกิดเหตุนายสมศักดิ์ผู้คุมโหดได้มาเข้าเวรพอถูกผู้ตายด่าพ่อล่อแม่จึงเกิดบันดาลโทสะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่วิ่งไปคว้าปืนกลอูซี่มารัวยิงจนหมดแม็กท่ามกลางความตกตะลึงของเพื่อนผู้คุมโดยก่อนที่จะรัวยิงนั้นผู้คุมโหดยังตะโกนอย่างบ้าคลั่งว่ามึงอยากตายเหรอทางด้านร้อยตำรวจตรีอัมพรมาลายุทธศรีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนายตำรวจนอกราชการบิดาของผู้ตายได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวทั้งน้ำตาที่บ้านว่า บุตรชายติดยาเสพติดและสติไม่ดีจริงก่อนถูกจับนายสุริยันได้ให้ตนไปเจรจาขอลูกสาวคนข้างบ้านให้แต่พ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ยอมยกให้เพราะลูกสาวยังเป็นเด็กอยู่สร้างความไม่พอใจให้กับบุตรชายตนเป็นอย่างมาก พอช่วงเย็นนายสุริยันจึงบุกเข้าไปพังบ้านและชกต่อยคนเฝ้าบ้านของฝ่ายผู้หญิงจนเจ้าของบ้านไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.ท่าบ่อจนเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับกุมตัวไปดำเนินคดีและไม่ได้รับการประกันตัวก่อนถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดหนองคายเพื่อรอขึ้นศาล ผมยอมรับว่าลูกชายผมสติไม่ดีติดยาเสพติดแต่มันไม่ใช่คนชั่วช้าเลวทรามแค่มันทะเลาะกับคนตามประสาคนสติไม่สมประกอบทำไมต้องกระทำเกินกว่าเหตุด้วยและทราบมาว่ามีการทำลายหลักฐานเพื่อช่วยเหลือกันในเรือนจำด้วยเรื่องนี้ผมไม่ยอมให้ลูกตายฟรีแน่จะสู้ให้ถึงที่สุดร้อยตำรวจตรีอัมพรกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังเกิดเหตุนั้นทางเรือนจำได้แจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจล่าช้าไปกว่าเหตุการณ์จริงถึงสามชั่วโมงและพยายามที่จะปกปิดข่าวกันให้วุ่นแถมเจ้าหน้าที่ตำรวจยังทำพิลึกด้วยการสอบปากคำผู้ต้องหาไม่ถึงชั่วโมงแล้วให้ประกันตัวไปทันทีกระทั่งรุ่งเช้าเรื่องราวที่ปกปิดไว้ก็ถูกแพร่ออกมาจนชาวบ้านร้านตลาดวิพากษ์วิจารณ์กันทั้งเมืองถึงความโหดเหี้ยมที่เกิดขึ้นกลางเมืองกระทั่งทำให้ผู้สื่อข่าวต้องไปสอบถามข้อเท็จจริงมาจากร้อยเวรส่วนเรื่องการประกันตัวผู้ต้องหาไปนั้นทางพันตำรวจเอกสรศักดิ์เย็นเปรมผู้กำกับการสภ.เมืองหนองคายเผยว่าการขอประกันตัวเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาและเป็นการมอบตัวด้วยจิตสำนึกไม่ได้หลบหนีไปไหนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงให้ประกันตัวไป แต่เหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นในเรือนจำหนองคายนั้นต้องนับได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่สองในรอบ สามสิบ วัน เพราะเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือไม่ถึง สามสิบ วันที่ผ่านมา พันตำรวจตรีสุทัศน์ตุนทิมสารวัตรเวรสภ.เมืองตากรับรายงานจากจังหวัดตากในเวลา สิบหกนาฬิกาว่าเกิดเหตุผู้ต้องหาจี้ตัวผบ.เรือนจำเป็นตัวประกันเบื้องต้นทราบชื่อผู้ต้องหาที่ก่อเหตุชื่อนายสมบูรณ์จตุพรอายุ สามสิบห้า ปีนักโทษฝากขังคดียาบ้าโดยได้ใช้อาวุธมีดปลายแหลมจี้บังคับจับตัวนายสมภารชูทรัพย์ผบ.เรือนจำจังหวัดตากก่อนจะขึ้นรถปิกอัพโตโยต้าสีเขียวหมายเลขทะเบียนนหนูเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดตากซึ่งเป็นรถของเรือนจำแล้วขับหลบหนีมุ่งหน้าไปยังกิ่งอำเภอวังเจ้าบนเส้นทางพหลโยธินสายใหม่ หลังทราบเหตุพันตำรวจตรีสุทัศน์จึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบจากนั้นจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกภากรทัพเนตรผู้กำกับการพันตำรวจโทสุธรรมชาติอาสารองผู้กำกับการปราบปรามและตำรวจเอกพดุงกุลทองสารวัตรปราบปรามและกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจและฝ่ายสืบสวนออกติดตามรถของคนร้ายไปอย่างกระชั้นชิดและยังได้ประสานไปยังสภ.กิ่งอำเภอวังเจ้าให้ตั้งจุดสกัดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี กระทั่งเวลาผ่านพ้นไปประมาณ สามสิบ นาทีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองตากจึงติดตามรถของคนร้ายมาทันที่บริเวณจุดสกัดตำบลเวียงทองกิ่งอำเภอวังเจ้าซึ่งนายสมบูรณ์ผู้ต้องหาเห็นเจ้าหน้าที่จำนวนมากจึงตัดสินใจหักพวงมาลัยเลี้ยวรถเข้าปั๊มน้ำมันเอสโซที่อยู่บริเวณเดียวกันขณะนั้นเองร้อยตำรวจเอกพดุงกุลทองสารวัตรปราบปรามซึ่งขับรถปิกอัพตราโลตามรถของนายสมบูรณ์มาติดๆจึงเห็นเป็นโอกาสทองเร่งเครื่องปาดหน้าเข้าขวางทันทีเปิดโอกาสให้นายสมภารผบ.เรือนจำจังหวัดตากเปิดประตูรถกระโจนออกในจังหวะที่นายสมบูรณ์ต้องเบรกดังเอียดซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายสมบูรณ์ดึงอาวุธปืนลูกซองห้านัดที่ยึดมาจากเจ้าหน้าที่เรือนจำออกมาขึ้นลำเล็งไปยังร่างของนายสมภารหมายยิงให้ดับดินแต่ยังไม่ทันที่นายสมบูรณ์จะได้ลั่นไกกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งกรูกันลงไปปิดล้อมก็สาดกระสุนเข้าใส่ร่างนายสมบูรณ์ถูกเข้าบริเวณอกซ้ายหน้าท้องปากทะลุแก้มลงไปนอนดิ้นได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงกรูกันเข้าไปนำร่างอันโชกเลือดของนายสมบูรณ์ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินให้แพทย์ผ่าตัดช่วยชีวิตไว้ได้อย่างทันท่วงที ขณะที่นายสมภารผบ.เรือนจำปลอดภัยไม่ได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลให้ระคายเคือง จากการสอบสวนจึงทราบว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่นายสมภารตรวจดูความเรียบร้อยในโรงอาหารภายในเรือนจำเช่นที่เคยปฏิบัติเป็นปกติทุกวันนายสมบูรณ์ผู้ต้องหารอจังหวะอยู่ได้ฉวยโอกาสผลักผู้คุมที่เดินตามหลังผบ.เรือนจำจนกระเด็นล้มลงแล้วกระโดดเข้าล็อกคอผบ.เรือนจำใช้ใบมีดตัดหญ้าที่เตรียมไว้จี้บังคับผบ.เรือนจำให้ออกคำสั่งทำตามข้อเรียกร้องคือให้ทางเรือนจำจัดหารถหนึ่งคันอาวุธปืนหนึ่งกระบอกทั้งให้เปิดประตูเรือนจำเพื่อจะหลบหนีซึ่งทางเจ้าหน้าที่เรือนจำก็จำต้องยอมทำตามที่นายสมบูรณ์เรียกร้องแต่โดยดี และหลังจากที่นายสมบูรณ์จี้บังคับจับตัวผบ.เรือนจำขึ้นรถไปแล้วทางเจ้าหน้าที่จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยสกัดจับกระทั่งเกิดรายการดวลปืนกันขึ้นก่อนที่นายสมบูรณ์ผู้ต้องหาบ้าดีเดือดจะถูกยิงได้รับบาดเจ็บอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะมีการสอบสวนขยายผลต่อไปว่ามีผู้อื่นร่วมในการวางแผนจี้จับผบ.เรือนจำเป็นตัวประกันครั้งนี้หรือไม่ ทางด้านร้อยตำรวจเอกพดุงสารวัตรปราบปรามเผยถึงนาทีระทึกขณะช่วยนายสมภารผบ.เรือนจำให้พ้นจากเงื้อมืออำมหิตว่าหลังทราบเหตุก็ขับรถติดตามรถคนร้ายไปไม่ห่างและเมื่อเห็นรถคนร้ายกำลังจะเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันก็เกรงว่าตัวประกันจะได้รับอันตรายและเห็นเป็นโอกาสทองจึงตัดสินใจเร่งเครื่องไปขวางกะว่าชนเป็นชนกันแล้วก็ได้ผลเมื่อคนร้ายเหยียบเบรกดังเอียดผบ.เรือนจำก็เปิดประตูรถกระโดดออกมาและในทันทีที่คนร้ายจะใช้ปืนยิงผบ.เรือนจำตนกับเพื่อนตำรวจจึงจำเป็นต้องยิงสวนออกไปเพื่อช่วยชีวิตตัวประกันก่อนจะกรูกันเข้าจับกุมตัวไว้ได้แล้วนำส่งโรงพยาบาล ส่วนผบ.เรือนจำหลังหนีออกมาได้ก็ตกอยู่ในอาการช็อกไม่พูดจาอะไร สำหรับร้อยตำรวจเอกพดุงนั้นเพิ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งเป็นสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองตากเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาหลังจากเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้เพียงไม่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงก็ประเดิมงานใหญ่ด้วยการช่วยเหลือตัวประกันซึ่งเป็นถึงผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดไว้ได้ดังกล่าว กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel